คุณมอลลี่มัลลิกาสวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่
ับ
พี่มอลลี่คร
สวัสดีค่ะ
ะ
ับสวัสดีครับ
อดีต
ยินดีค่ะ
สมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ด้วย
ใช่
มาคำถามแรกดีกว่าหลัง
ค่ะ
ค่ะ
จากที่ฟังคำตัดสินเนี่ยพี่มอลลี่คิดยังไงบ้างเป็นอย่างที่พี่มอลลี่คาดเดาไว้บ้างไหมครับ
อันที่หนึ่งก็คือว่า คุณพิธารอดเนี่ยรอดเพราะว่าคำวินิจฉัยกรณีไอทีวีไม่เป็นสื่อ
ค่ะ
อือหือ
นะคะอันนี้จึงทำให้รอดแต่จริงๆแล้ว มันมีสองข้อ ที่เราคุยกันไว้เนี่ยนะคะก็คือกรณีการถือหุ้นสื่อเพียงหุ้นเดียวก็ผิดกฎหมายรัฐธรรมนูญ
อืม
อันที่สองก็คือศาลเขาชี้ว่าคุณพิธาถือหุ้นไอทีวีมาตั้งแต่ต้นจริงๆสองข้อแรกไม่รอดแต่คุณพิธามารอดตอนที่ว่าข้อสรุปคือไอทีวีไม่เป็นสื่อ
อ่
ค่ะเพ
อ่า
า
ราะฉะนั้นโดยก็เท่ากับว่าอันนี้ที่หนึ่งก็เราก็ในฐานะที่เรา นะคะเป็นนักการเมืองด้วยกันก็ยินดีกับคุณพิธาด้วยอันนี้ก็คือเราต้องยอมรับคำวินิจฉัยของศาลนะคะเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ยอมรับคำวินิจฉัยของศาลเนี่ยมันก็จะไม่มีที่สิ้นสุดของการวิพากษ์วิจารณ์วิจัยแล้วก็ไม่ยุตินะคะอันนี้อันที่หนึ่ง
ค่ะ
ครับ
ก็เท่ากับว่าคุณพิธาเนี่ยนะคะก็จะต้องกลับไปทำหน้าที่ในสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะคะ ทีนี้กรณีที่พี่เป๊กกี้พูดเมื่อสักครู่นี้บอกว่าคดีนี้มันเกิดขึ้นตอนที่โหวตนายกซึ่งไม่ใช่นะคะ
ค่ะ
กรณีคุณพิธาเนี่ยเขาได้รับการโหวตนายกไปแล้วแต่เขาโหวตไม่ผ่านเอง
อ๋อ
อ๋อ
ไม่เกี่ยวกับคดีนี้
เขาบอกไม่ผ่าน
โอเค
ข้อมูลที่เป๊กพูดเป็นข้อมูลที่ผิดว่าอย่างนั้น
อ่าข้อมูลเท็จ
ใช่
ใช่ค่ะ
ข้อมูลเท็จข้อมูลเท็จขอบคุณที่แก้ให้ด้วยฮะขอบคุณที่แก้ให้ด้วยนะตายแล้ว
ข้อมูลเท็จ ข้อมูลเท็จ โอเค
ค่ะ
ข้อมูลเท็จไปซะแล้วอ่ะ
เขา
ข้อมูลเท็จไปซะละ
ไม่ใช่
ค่ะ
ครั้งแรกอะเขาไม่
อ่า
ช่วงนี้นาย
ผ่าน
ค่ะ
กกำลังปราบ fake news อยู่เรา
อืม
อ่า
ต้องระวังนิด
โอเค
โอเคโอเคเป็นหนึ่งใน
เราต้อง
fake news นะคะ
โอเค fake news ไป
ค่ะ
แล้วก็เท่ากับว่าแล้วแต่ทีนี้มีคนถามอีกบอกว่าเอ้ากรณีที่คุณพิธารอดคดีนี้เนี่ยแล้วคุณพิธาเนี่ยได้คืนสมาชิกภาพสสไปเขากลับไปทำหน้าที่สสเนี่ยแล้วทีนี้พิธาจะกลับมาถูกโหวตเป็นนายกรัฐมนตรีได้อีกหรือไม่จะมีคำถามตามมาใช่ไหมคะ
ค่ะ
ใช่ฮะ
อืม
ทีนี้กรณีก็ต้องแจ้งตามตรงเลยนะคะเพราะว่าประธานรัฐสภาเคยแจ้งแล้วกรณีคุณพิธาเคยโหวต
ใช่บทครั้งที่สองไม่ได้
แล้วแพ้ไปไม่ได้รับชนะในการโหวตนะคะ
อืม
ดังนั้นระเบียบของสภาก็คือจะเอาคุณพิธากลับมาโหวตอีกไม่ได้แล้ว
ไม่ได้แล้วเพราะครั้งที่สอง
อ๋อ
คือ
ไม่ได้เขาได้โหวตได้แค่ครั้งเดียว
ใช่ค่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ
โอเค
ก็นั่นก็หมายความว่า
ใช่ค่ะ
ญัตติเดิมไง
ยังไง ในยุคนี้คุณพิธาก็ไม่มีทางได้กลับมาเป็นนายกถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะได้แค่แห่อย่างเดียวค่ะไม่ได้เป็นนายก
ได้แค
ได้
ตัวจริง
่
แค่